สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามบ่าวน้อยเบิดสุคนนะครับ มาพ้อกับบ่าวน้อยมื้อนี้ในเวลาค่ำๆมืดๆเล็กน้อยนะครับสิพาพี่น้องมากินผลไม้ป่านะครับบ่แม่นบักเงาะเด้ครับนี่ครับ เป็นหมากค้อหนามครับรู้จักบ่ครับเคยกินบ่ครับหมากค้อหนามบ่าวน้อยเก็บมาสองมื้อแล้วว่าสิเอาไปกินอยู่หม้องเฮ็ดงานลืมนะครับบ่ได้เอาไป น้ำลายไหล <laughs> โอ้โอ้ยตัวนี้มันสมแห้งเนี่ยพริกเกลือครับ เตรียมพริกเกลือไว้ความอืมสุดยอด มีผู้ใดเคยกินไหมครับ เงาะป่านะครับ เงาะป่าโอ้ยกินส้มนี่สุดยอดพี่น้อง สุดยอดแห้งต้นนี่มันคือส้มคักแท้หมากับเฮาเฮาผู้ใดบุเฮาเขาเจ้ามาใส่หนูบ่มันค่ำมันมืดแล้วพี่น้องโอ้ยค่าเฮ็ดงานว่าจะไปกินส้มมื้อเว้นบ่ได้เอาไปเลยแจ่วกับพริกเกลือนะครับพริกผงโอ้อย่างสุดยอดเลยเนื้อมันจะหลายนะครับ เนื้อหลาย เนื้อกรอบบ่คือบักค้อบักค้อนี่มันสิเนื้อมันสินิ่มๆนะครับ แต่อันนี้มันเป็นบักค้อหนามนะครับค้อหนามเนื้อมันสิแน่นๆเนื้อแก่นๆนะครับ กรอบนะครับแต่มีรสชาติส้มส้มๆหอมๆเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นคือกันนะครับแต่ในนี่คือกันล่ะครับก็ในบักค้อ คือกันเป๊ะเลยครับในหมากค้อ แต่นี่เป็นค้อหนามนะครับเป็นหมากค้อหนาม ส้มส้ม ไปกินส้มเนี่ยโอ้ได้การเลยครับนี่ เบิ่งนวลครับเบิ่งนวล นวลหลาย แต่ต้นที่มันหวานมันอาจจะมีอยู่นะครับ แต่ต้นนี้โอ้มันส้ม ส้มซะเหลือเกิน ส้มคักส้มแน่พี่น้องเอ้ย เนื้อหลายดอก โอ้ยขนาดกินกับแจ่ว พูดน่ะแจ่วกับความ